มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆแล่ดิดกับใบมันนะจ๊ะ ซุปหน่อไม้หน่อยนึงเหลือจากเฮ็ดแล้วก็แบ่งไปให้คนป่วยนำแน่แบ่งไปให้หมู่อยู่ร้านไทยนำแน่นะคะ แล้วก็ มีน่องไก่ทอดจ้ะ ทอดไปคนป่วยแล้วก็ปลาหวานของแม่ปูให้มาเมื่อวานนี่ก็แบ่งไปคนป่วยนำเฮาก็กินนำเนาะส่ำนี้ก็อิ่มดอกเดี๋ยวฟ้าวกินฟ้าวไปเดี๋ยวรถเมล์สิมาก่อนนะคะ กิน ของไปฝากคนป่วยพร้อมแล้ว คนบ่ป่วยก็กินก่อน จั่งเอาไปส่ง พอดีแล้วเพิ่นกินข้าวเที่ยงแม่น้อยจะไปรถเมล์บ่ายโมงไปฮอดพุ่นก็พอดีได้กินข้าวกินน้ำบ่ไกลดอกสามอันสามไปรถเมล์ย่างก็ได้อยู่แต่ว่ามันห่างไกลอันนั้นก็ไกลสำหรับแม่น้อยเนาะเพราะว่ามันหิมะคันมันบ่หิมะแม่น้อยก็ย่างเล่นนั่งหัวได้อยู่หิมะตกมาแล้วบาดมันก็ แฉะเชอะเย็น นั่งรถเมล์เอา ยี่สิบเก้าโคตรร้อยกว่าบาท ซุปหน่อไม้ใส่งา คนป่วย อยากกินอยู่หั่นแหละเนาะ ป่วยอยู่ไกลบ้าน อยากกินอีสานอัน อาหารอีสานบ้านเฮาอะ สุดยอดแล้ว ส่งข้อความไปบอกแล้ว เดี๋ยวจะเอาข้าวเที่ยงไปให้กินเด้อ พี่เพิ่นคนโคราช ไก่ทอด เอาไปให้น้องเจ้าของร้านร้านอันร้านอาหารไทยนำ คน เหนือ เพิ่นเป็นคนชนเผ่า บน เขา ชื่อดอยหยังน้อบาดลืม โอ้ยอยู่ดอยช้าง เป็นชนเผ่าจริงๆ น่าจะเชียงรายค่ะแม่น้อยจำบ่ผิด ดอยช้างผู้ใดอยู่ภาคเหนือ เพิ่นอยู่ดอยช้างอะค่ะ เด็กดอยดอยช้าง เจ้าของร้านอาหารไทย มองแม่น้อยไปเล่น เอาไปสาวเหนือกินแหน่สาวเหนือเฮ็ดอาหารอีสานบ่เป็น เป็นผู้หญิงที่เก่ง ที่แรกเปิดอัน เปิดเทคเอาเวก่อน เฮ็ดกับข้าวขายอยู่เทิงรถแล้วก็ใส่กล่องกลับบ้าน ต่อมาก็เปิดร้านนวดนำ ต่อมาก็ ขายต่อเขา ขายเทคเอาเวให้ หมู่แม่ใหญ่น้อยรุ่นพี่นั่นแหละ ขายร้านนวดร้านหยังเสร็จ แต่ก็มาซื้อร้าน ต่อจากหมู่เดียวกันนี่แหละหมู่หมู่แม่ใหญ่น้อยคือกันนี่แหละรุ่นน้อง ร้านอาหารไทยแล้วแกก็มาพัฒนาใหม่ เก่ง ยอมรับเลย เป็นผู้หญิงที่แกร่ง ขนาดเขาเป็นคน อยู่บนดอยนะ เขาก็บ่ลืมพื้นกำพืชเจ้าของเด้อเขาเมื่อบ้านไป ฉลองปีใหม่ ใส่ชุดชาวเผ่า เต้น โน่นนี่นั่น อืมแม่น้อยลืมชื่อชาวเผ่าชุดงามงาม ลี่ซ้อหรือจังไหนเนี่ยล่ะคันจำบ่ผิดเนาะ ก็ไปขึ้นปีใหม่ ของชาวเผ่าบ้านแก เพิ่งลบมาบ่ทันได้โดน แต่ว่าเต้นอยู่หมดคืน ก็ถ่ายอั่น ไลฟ์สดทางอั่น Facebook อยู่ไม่น่าได้เบิ่งอยู่ น่ารักนิสัยดี ไม่น้อยไปเนี่ย เชื่อบ่ว่า ซื้อกิน กับอันให้กินฟรีเท่าๆกันเผลอๆอันให้กินฟรีหลายกว่าอันจ่ายเงิน มาไหมเจ๊เดี๋ยวไปรับไปว่าของตัว เดี๋ยวเราไปกินข้าวอยู่บ้าน แล้วหับไป ไปเที่ยวกันไหมเจ๊เราไปเดินห้าง ขับรถมาหับพาไปเที่ยว เจ๊เราไปดูคอนเสิร์ตกันว่าซั่นเราเว้าไทยบ่ชัดเนาะเว้าออกแค่ทำนองคนจีนนะ ไป พากูไปไสกูไปหมดละไป <laughs> น้อยก็ได้ แต่จะไปนำแต่สนิทเด้คันบ่สนิทก็บ่ไปนำนะ วันนี้เลิกงานเหนื่อยเจ๊ไปดื่มกันที่ผับเถอะว่าซั่นว่า คันมื้อใดนางบ่ดื่มแต่ว่านางไป เอาแค่ความม่วนนางก็ มื้อนั้นก็ไปนำอยู่เพราะนางขับรถมาส่งคืน คันมื้อใดนางดื่มก็โอ๊ยอย่าให้กูไปเลยกูเบื่อเรียกแท็กซี่รอนานไม่อยากจะเดินมาเอง อันตรายแล้วทุกวันนี้ว่าซั่นว่าแม่น้อยว่า บ่คือแต่กี้เด้ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยอยากออกข้าง น้ำขึ้นปานใดเด้อ ย้าน อาชญากรรมหลายเดี๋ยวนี้ นั่นไง คันให้มักแม่น้อยมักหน่อยหน่อย หน่อยหน่อยแซ่บกว่า กับพี่ ผู้สิไปเยี่ยมเพิ่นเนี่ยจ้ะ ดีเจอกันดี ได้ไปกินข้าวร้านนู้นร้านนี้ไหมเดี๋ยวพี่ให้แฟนพี่ไปรับแต่แม้เรามีแฟนเนาะ กินอิ่มแล้วเมาแล้ว พามาส่งหอยบ้าน ผู้ที่เอาเห็ดมาให้แม่น้อยเอาบูแบแม่แม่น้อยล่ะ เพิ่นป่วย ผู้ที่แม่น้อยให้อัน น้ำปลาให้จานให้ซ้อน ไปให้ลูกเพิ่น ใส่กับข้าวกินช่วงเขามาเก็บเห็ดเก็บแบ ถ้อยที่ถ้อยอาศัยกัน ผู้เดียวกันละที่แม่น้อยให้บีบีขายยาสีฟันนำเลา ยาสีฟันเลาใช้ดีอีหลีเด้อจ้ะ ดับกลิ่นปาก สุดยอด หินปูนเนี่ยหลุดออกเอง เห็ดหลินจือสกัดนั่นแฮ่งดี แม่น้อยเซา ดีญ้อนก็แม่นเห็ดนี่ล่ะ ที่แรก ก็บ่กินดอก เลาคุมจั่งใดก็บ่กินเลาด่าจั่งใดก็บ่เอา จนเลาร้าย เอาไปกินก่อนเลยถ้าไม่ดีไม่ต้องไม่ต้องจ่ายเงิน ขึ้นมาที่บ้านพี่เนี่ยว่าซั่นว่า ยาสีฟันเอาไปด้วยเห็นบ่นเรื่อง แฟนบ่อยเลยสูบบุหรี่ หายใจออกมามีแต่กลิ่นยาสูบ ช่วงนี้พ่อใหญ่โอ้ยถือใจ ถือใจยาสีฟันคักแต่ว่าบอกราคาให้ฮู้บ่ได้ <laughs> บอกราคาให้ฮู้เฮ้ยแพง แต่พี่บ้านก็ได้ มันก็แพงแล้วเนาะ ราคาสองร้อยกว่าบาทเมืองไทย อยู่นี่เขาก็ขายราคาเงินสวีเดนแล้วเนาะ ใช้สิค่าส่งค่าหยังเขา บ่บอกราคา บอกจะว่าใส่ไปโลดฉันซื้อมาได้ถือว่าซั่น อยากให้เราสุขภาพดียอมเสียเงินซื้อให้เราเอาอย่าง ต่อมากอะ ใจดีบัดก็ สมัคร ให้บีบีมันสมัครแล้วก็ขาย ขายอยู่ช่วงนึง ตอนหลังมามันอยากเลยให้ลูกเศร้า ขายดีบ่ขายดีอยู่ แต่มัน จมแม่น้อยรำคาญมัน มันสิคร้านห่อ มันสิคร้านไปไปรษณีย์ เรื่องของเรื่อง แล้วว่าเศร้าเศร้าเศร้า สมัครไว้นี่แหละแม่สิได้ซื้อ แม่สิได้ซื้อไว้ให้ป้าป้าใช้ ยามโรคแม่กำเริบแม่ก็สิได้กินยาราคาต้นทุน ราคาสมาชิก สมัครสมาชิกมันก็ได้ถูก ถูกอีหลี ธรรมดาแหล้วเนาะ ยังเฮ็ดออกมามันก็อยากได้ละ เขาเอิ้นหยังล่ะ เฮ็ดหยังออกมาก็อยากได้กำไรเบิดล่ะเนาะผู้ใดก็ได้ เพิ่นก็พยายาม ดันหลาน นั่นนี่บีบี ให้ขึ้นระดับนั้นระดับนี้ ลากหลาน แบ่งส่วนแบ่งของเจ้าของขายได้แบ่งให้หลานให้มาใส่ซื้อในหลาน ไม่ว่า เดี๋ยวมันมาสวีเดนแล้วพี่คุยกับมันเลยตัวต่อตัว มันทำต่อก็ต่อถ้ามันไม่ทำต่อหนูก็หมดปัญญาถ้ามันทำต่อหนูก็จะ ลงทุนให้มันก็เลยว่า มื้อนี้ บีบีเพิ่นอัดคลิป ส่งมาให้แม่ ตามประสาคนเฮ็ดบ่ทันได้เป็นเนาะมีแม่เฮ็ดเป็นก็บ่แม่นว่าสิรู้หมดเด้ สิเอาลง YouTube จังยังเอาลงบ่เป็นแม่ได้สอนอยู่มื้อเช้านี่ บัดนี้ ถ่ายคลิปเพิ่นเฮ็ด อิหยังล่ะ อ้าวลืม หมูสามชั้นต้มโคกเมื่อคืนนี่คุณปังปอน บอกกับแม่ว่าอยากกินอีหยังมันๆนี่แม่ดากปอนมันลีบเถิบไปเถิบมามันเจ็บว่าซั่นปอนอยากกินมันๆให้มันมีกล้ามดากว่าซั่นเออเอา แม่ว่า อยากกินหยังล่ะขาหมูสิไปซื้อเอาก็ได้แม่ให้น้องไปซื้อให้ ซื้อเขาเฮ็ดแล้วบ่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 ว่าซั่นว่า ปอนนึกออกแล้วว่าซั่นว่า ให้มันเฮ็ดให้กิน อยากให้น้องเฮ็ดให้กิน ไก่ปอนเมื่อแล้วปอนขอกินหมูว่าซั่นว่า แม่ก็ว่าเออเออ เดี๋ยวสิส่งข้อความหามัน บอกมันเอาเงินไปเบิกเงินกับปอน ไปซื้อของมาไว้ให้นำเครื่องปรุงเครื่องหยังอันใดหมด ก็เลยหลังจากคุยกับบักบักใหญ่แล้วก็เลยไปคุยกับบักน้อยอยู่ทางเฟซ พรุ่งนี้ทำสามชั้นต้มโค้กให้พี่ปอนกินหน่อยนะว่าซั่น ซื้อหมูกิโลละแม่ แม่มาเอาโลครึ่งสองโลไปเลยแม่จะได้ตักมาให้อากับย่าชิมด้วยเออสองโลกับสองโลไปเลือกซื้อน่ะเลือกดีเลือกหน่อยนะหมูสามชั้นน่ะชี้เอาชิ้นสวยๆแล้วค่อยบอกเขาว่าสองโลให้เขาหยิบชิ้นนั้นให้ แม่ว่า แม่ก็บอกวิธีเฮ็ดแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่แล้วตอนแม่ไปเมืองไทยเที่ยวที่แล้วแม่สอนเพิ่นมักหลายเพิ่นไปเฮ็ดโซ่คู่โซ่หมู่ ผู้ใดก็ย้องเพิ่น เฮ็ดสองคนอ้ายน้องบัดนี้ มีเสียงคุยกันอยู่หน่อยนึง มักฟังเพลงซุมนี่ บอกอ้ายว่าผู้อ้ายว่าเปิดเพลงขึ้นแรงๆหน่อยว่าซั่น พอเปิดเพลงขึ้นมาแรงๆแล้วมาอัพมันก็โดนนั่น YouTube เนาะแม่น้อยก็เลยได้ตัด ต่อ ลบออกเหลือหน่อยนึง ก็เลยบอกเพิ่นว่าบาดนี้ ก็เลยมาเฮ็ดเป็นอันให้พี่น้องได้เบิ่งพอสำเร็จเนาะ เลยบอกเพิ่นว่าต่อไปถ้าจะถ่ายคลิปมาให้แม่นะ เอาลงช่องนะ หนูต้องระวังเรื่องเพลงที่สุดห้ามให้มีเลยนะลูกแม้กระทั่งเสียงละครบางอันยังไม่ให้เลยนะ มันมีเพลงที่ว่ามันมีลิขสิทธิ์อยู่ในละครก็มีแม่ว่า แต่หนูไม่พูดนะแม่หนูพูดไม่เป็น แม่เลยว่า ก็คุยกันนั่นแหละไม่ต้องพูดบอกว่าอันนี้ใส่แน่นั้นก็ได้แต่ก็ถ่ายให้เขาดูว่าใส่อะไรลงไปบ้าง พอพี่น้องก็ได้มองเห็นแล้วที่เหลือเดี๋ยวแม่จะมาช่วยทำ แรกๆมันจมว่า หนูก็เขินว่าหนูจะพูดอะไรหนูทำไม่เป็นเหมือนแม่ไหมว่าฉันมา กระเทยบ่มักเบา กระเทยปากหนักขี้อาย คันอยู่นำหมู่นำพวกก็จั่งหนึ่งจั่งซี้นะ คันเป็นจั่งซี้ก็จั่งหนึ่ง แม่ก็เลยว่าเออบ่เป็นหยัง แนมเบิ่งนาฬิกาย้านรถเมล์มาก่อน แม่เลยว่าบ่เป็นหยังค่อยๆเฮ็ดบัดนี้เพิ่นเลยว่า ส่งคลิปหยังส่งหยังมาให้แม่แล้วเพิ่นเลยว่าหนูไปนอนก่อนนะแม่สักงีบเพราะว่าบ่ายต้องห่อหมูยอช่วยอา เขาสั่งออเดอร์หมูยอมาอยู่บ้านย่าเพิ่นมีอั่นรับเฮ็ดหมูยอส่ง แล้วก็แหนม เนื้อแห้งซุมื้อนี้ไส้กรอก พอดีมีออเดอร์มาจักแท่ง สองร้อยหกสิบหรือร้อยหกสิบแม่น้อยก็ฟังบ่ทันมันเว้าไปนอนก่อนนะแม่ต้องห่อช่วยอาอ้อยไม่มีใครช่วยว่าซั่นเออๆไปนอนซะว่ะ เลยไปนอนแม่ก็เลยมานั่งเฮ็ดคลิปให้จนแล้ว เอาคลิปส่งมาแล้วแม่ก็มาตัดต่อให้มันติดลิขสิทธิ์เนาะเพลง ก็ จะค่อยเฮ็ดเพิ่นเลยว่าถ้ามาสวีเดนแม่สอนหนูเยอะๆหน่อยนะหนูจะได้ทำเป็นแล้วหนูจะเอาไปทำให้พี่ปอนกินอันผู้อ้ายก็บอกแม่ว่ามันไปอยู่กับแม่ตั้งเกือบสามเดือนแม่สอนนั่นมันเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆให้ปอนกินได้เด้อกลับมาปอนสิได้กินฝีมือมันได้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 แม่เฮ็ดให้ว่าซั่นก็เลยบอกเพิ่นว่าเออก็พอดีแหละแกมาทำก็จะได้ถ่ายให้แฟนคลับเขาดูด้วยคนมันไม่เป็น แล้วมันมาหัดทำกับแม่นี่มันก็จะได้หลายอย่าง เพิ่นเลยว่าสอนอาหารฝรั่งง่ายๆให้หนูด้วยนะแม่หนูจะมาทำให้พวกอาพวกย่าพวกกันให้อ้ายเพิ่นกินนำแม่เลยว่าเออสนุกมาโลดสิเฮ็ดสอนให้หมดแล้วมึงซุมื้อแล้วมึงกินหยังแหน่แต่ละมื้อมึงก็ได้เฮ็ดเบิดแหละ คันมึงขยันแม่บ่ได้ว่าดอกเฮ็ดแล้วก็กินไปซิมไปสิได้รู้ เฮ็ดเมนูหนึ่งหลายๆเทื่อ มันจะได้รู้มันจะได้กะถูกมันจะได้ชินมือ เพราะว่า จดหมายมาเมื่อแล้วนะคะในการเริ่มโรงเรียนใหม่มื้อนี้จดหมายมามื้อนี้อาทิตย์หน้าแม่น้อยก็ขึ้นโรงเรียนใหม่วันศุกร์นี้แม่น้อยก็จบโรงเรียนเก่า แล้วก็ แม่น้อยเรียนไปจนบีบีมาก็ยังเรียนอยู่แล้ว มื้อที่บีบีมาคันมันตรงกับมื้อแม่น้อยเรียนแม่น้อยก็สิต้องลาไปรับลูกอยู่สนามบินเครื่องใดก็สิมารายงานให้พี่น้องฟังเนาะจะได้ก็ฝากไว้อีก สำหรับผลงานของบีบีเริ่มหัดเฮ็ดเฮ็ดเริ่มหัดเฮ็ดแน่แล้วล่ะแต่ว่าก็สิมีของแม่ผสมเหมือนเดิมแหละจ้ะแม่ลูกก็ไปนำกันคือเก่าล่ะ ช่อง ใหญ่น้อยและลูกสายยรักคนไกลบ้านนะคะหลากหลายเรื่องราวพิมพ์เข้าไปเจอแน่นอนนะคะไปแล้วจ้ะ เตรียมตัวลงไปข้างล่างรอรถเมล์แล้วนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ